เริ่ม สวัสดีครับผมชื่อนายบริวัฒน์ทองทิพย์ของจนวหกเลขที่สิบสี่ครับวันนี้เราจะมาต่อปั๊มไฮดรอลิกกัน ขั้นตอนแรกเช็คก่อนนะครับว่าตรงนี้มันถึงขีดสีแดงหรือยังครับ ตอนแรกเราก็คลายนะครับ จากนั้นก็ มาเลือกสายที่ยาวที่สุดนะครับ ให้เราเสียบไปที่ ตัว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  พี นะครับ ก็ปิดเลย จากนั้น ให้เรามาเสียบตรงเกจแบบนี้หน้าปัดนะครับ เช็คก่อนนะครับว่ามัน ได้ที่ หมุนได้หรือยังครับ แล้วก็เราก็ หยิบสายเส้นกลางมา เสียบตรงรูตัว พี นะครับ หลังจากนั้น เราก็นำมาเสียบที่เกจแบบไม่มีหน้าปัดนะครับ เช็คนะครับว่ามัน ได้หรือยัง จากนั้นเราก็จะมาทำการ เปิดเครื่องนะครับ จากนั้นเราก็จะปรับให้มัน ได้เท่ากับห้าสิบนะครับ จากนั้น เราก็จะปิดเครื่องก่อนนะครับ จากนั้นให้เราหยิบเส้น ที่สั้นที่สุดนะครับ มาต่อเข้า ตรงนี้ ที่เกจแบบมีหน้าปัดนะครับ จากนั้นให้เรามาต่อตรงที่หัวนะครับ จากนั้นให้เราหยิบสายอีกเส้นหนึ่ง เนี่ยครับ มาต่อตรงเกจแบบไม่มีหน้าปัด ในนั้นก็เอามาต่อที่ตัววาล์วนะครับ ในนั้นให้เราคลายก่อนนะครับ เมื่อได้ที่แล้วให้เรามาเปิดตรงสวิตช์นะครับ ในนั้นให้เราปรับไปที่ สามสิบ นะครับ ในนั้น เราก็ปิดเครื่องนะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ